ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ Genesis สักนิดนึงกันก่อนนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีกรณีของที่รายใหญ่เจ้านี้ระงับในเรื่องของการถอนถูกต้องไหมครับ ซึ่งได้ผล พวงมาจากทาง FTX ที่ collapse หรือว่ามีปัญหานั่นแหละเนาะซึ่งก็ได้ส่งผลให้นักลงทุนต่างๆ กังวลนะครับว่า Genesis จะโดนกันไปด้วยหรือไม่จริงๆ ก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่ Genesis หรอกก็เรียกได้ว่าหลายๆ Exchange ก็โดนคนแห่ถอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่คนกลัวแล้วก็ค่อนข้าง panic นั่นเองเนาะซึ่งตอนนี้มีการถอนจาก Genesis ค่อนข้างเยอะ ก็เลยได้ส่งผลให้ Genesis ระงับการถอนเนาะซึ่งก็ พวงหรือว่าโดนกันเป็นทอดๆนะครับ อย่างเช่น Gemini ก็ระงับการถอนด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่า Gemini ส่งต่อเงิน ที่ลูกค้าเอาเข้ามาฝาก stake เนี่ยก็คือเอาไปให้ทาง Genesis stake ต่อนั่นแหละเนาะแต่พอ Genesis มีปัญหา Gemini ก็ต้องระงับด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็พยายามที่จะแก้ไขหรือว่าพยายามที่จะหานักลงทุนมาช่วยเหลือทาง Genesis อยู่นั่นแหละ แต่ดูเหมือนว่านักลงทุนต่างๆ เหล่านั้นจะไม่ช่วยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นข่าวลือยังไม่ได้ official นะเพื่อนๆต้องฟังหูไว้หูนะฮะ เพราะว่ามีข่าวลือว่าคุณไมค์โนวเกรสนะครับ แล้วก็ 2 พี่น้องวิงควอร์ดหรือว่าเจ้าของ Gemini นั่นแหละ refuse นะครับ หรือว่า ปฏิเสธที่จะช่วยเหลือ Genesis นั่นเองนะครับสำหรับเม็ดเงินราวๆ 1,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนาะซึ่งก็ ว่ากันไปนะครับ ไม่รู้ว่าสุดท้ายจะช่วยเหลือหรือว่าไม่ช่วยเหลือยังไงยังไม่ได้ official แต่ก็ดูเหมือนว่ากลิ่นไม่ค่อยจะดีมากมายนักในณขณะนี้นะครับ เรียกได้ว่า คุณไม้อาจจะมองว่า โอ้โห ตัวฉันเองยังเอาตัวไม่รอดเลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ได้ไปสักลูน่ามาเนาะเรียกได้ว่าน่าจะชอบลูน่ากันอยู่พอสมควร หรือว่าอาจจะแบบจัดหนักลูน่าไปนะครับ แผนนั้นยังไม่หายเลยนะฮะ จะมาให้ฉันช่วยอีกหรือ <laughs> ประมาณนั้นเนาะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ตอนนี้ Genesis ก็ต้องวิ่งหานักลงทุนอยู่นะครับ ก็ยังไงขอให้มีข่าวดี อย่าให้มีข่าวร้ายเพิ่มไปกว่านี้อีกเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ของทาง Grayscale กันบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทลูกจากทาง Digital Currency Group เนาะหรือว่า DCG นะครับ เรียกได้ว่าเป็นบริษัทแม่อย่าง Genesis แล้วก็ Grayscale 2 ยักษ์ใหญ่นะครับ ยักษ์อย่าล้มเลยนะครับผมนะ ก็ Genesis โอเค เราเล่าไปก่อนหน้านี้ว่ากำลังหาเงินอยู่ แล้วก็มีปัญหาอยู่ในขณะนี้ แล้วก็ Grayscale ตอนนี้ทำ all time low หรือว่า ในเรื่องของพรีเมียมที่มันลดลงเนี่ย ปกติจะมีค่าพรีเมียมในการซื้อตัวกองนี้หรือว่า trust นี้ถูกต้องไหมครับ ถ้ามีคนต้องการซื้อเยอะเนาะ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้จะไม่ค่อยมีคนสนใจเท่าไหร่ เพราะว่าซื้อ trust เจ้านี้ discount สูงถึงลบ 45% นะครับ ถือว่าทำ low ใหม่ เลยนะครับผมในขณะนี้เนาะ ก็เป็นไปได้ว่าตอนนี้หลายคนกลัวแล้วก็กังวลแหละ ก็ได้ส่งผลให้ all new low ในตอนนี้นะครับสำหรับคนที่ซื้อกองนี้ก็ยั่วยวนเย้ายวนใจนะครับ เพราะว่าได้ส่วนลดถึง 45% แต่ก็ต้องรอดูว่าจะมีการซื้อกลับมามากน้อยแค่ไหน เพราะว่าตอนนี้หลายคนก็กังวลแหละว่า Grayscale มี Bitcoin อยู่หลังบ้านจริง ๆ หรือไม่นะครับ ซึ่งก็ ขอให้จริง <laughs> ขอให้จริง อย่าให้ไม่จริงเลยนะครับ ไม่จริงนี่ผมไม่อยากจะเห็นแท่งแดง นะฮะ ก็นะดูกันต่อไปนะครับ แต่ตอนนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าทาง GBTC Manager หรือว่าทาง Grayscale ก็พยายามที่จะดิ้นรนกันอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าทาง Manager ได้ออกมาพูดถึงนะว่า Bitcoin ที่อยู่ใน GBTC เนี่ยไม่มีปัญหา Safe Secure นะครับ ซึ่งก็เขาต้องตอบแบบนี้อยู่แล้วเนาะ อารมณ์เหมือน FTX หรือว่าเหมือน Luna ทุกอย่างก็คือ Safe Secure Safe Secure all good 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 นะครับ เป็นยังไงฮะ <laughs> ก็อย่าให้ทาง Grayscale ที่เป็นรายใหญ่แล้วก็ดูดีมากๆเนี่ย อย่าให้เป็นไปตาม FTX เลยละกันนะครับ ซึ่งเขาก็ได้บอกนะว่า Bitcoin ถูกเก็บไว้อย่างดีที่ Coinbase Custody นะครับ ก็โอเคแหละ เขาพาดพิงมาถึง Coinbase เนาะ ก็ถือว่า Coinbase เป็นเจ้าใหญ่ แล้วก็น่าจะถือหน้านี้สำหรับส่วนตัวผมเนาะสำหรับ Coinbase นะฮะ แต่ก็ยังไม่ได้มีการทำอะไรให้มันออกมาเห็น แน่ชัดว่าเหลือเท่าไหร่จริงๆนะครับ เพราะว่าเขาอย่างที่บอกว่าเขากังวลในเรื่องของความปลอดภัย นั่นเองนะครับนะ ก็อนาคตเราต้องดูว่าเขาจะทำในเรื่องของตัว Proof of Reserve ตามรุ่นใหญ่อย่าง Binance ที่กำลังผลักดันในณขณะนี้หรือไม่นะครับนะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ Coinbase มีเงินหรือว่ามี Bitcoin อยู่ในนั้นจริงๆละกันนะครับนะ ก็ตอนนี้ถ้าเราดูนะครับ Bitcoin ที่อยู่ใน Exchange นะครับ Coinbase มี Bitcoin อยู่ราวๆ 529,000 หรือว่าเกือบๆ 530,000 นั่นแหละ แต่ไอ้ GBTC เนี่ยหรือว่า Grayscale เนี่ยมันมี Bitcoin รู้สึกจะประมาณ 600,000 เนาะ ซึ่งก็ มันเหมือนมันจะไม่รู้สิ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปพิจารณานะฮะ แล้วก็ Binance ตอนนี้มี Bitcoin อยู่ 570,000 ซึ่ง2เจ้านี้รวมๆกันก็ราวๆล้านกว่าๆนะครับนะ แต่ Binance หลายคนไม่น่าที่จะกังวลเท่าไหร่ ตอนนี้กังวลในเรื่องของ Grayscale อยู่ในณขณะนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูคุณมาร์คคิวบันกันบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นนักลงทุนชื่อดังนะครับ แล้วก็ เป็นเขาเรียกว่าอะไรกรรมการนะที่อยู่ใน Shark กันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับคุณมาร์คคิวบันก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในด้านของการลงทุนนะครับ ซึ่งก็ตอนนี้มาร์คคิวบัน ไม่ติดตาม Uniswap ไม่ติดตาม Dapper Lab นะครับหรือว่า Flow เนาะแล้วก็ไม่ได้ติดตาม Flow ด้วย แล้วก็ไม่ได้ติดตาม DeFi Pulse แล้วในขณะนี้นะครับ ก็ คนก็ตั้งแง่ว่าเฮ้ยคุณมาร์คคิวบันเห็นอะไร บางอย่างที่คนไม่เห็นหรือไม่นะครับ หรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าความสนใจของมาร์คคิวบันดูเหมือนว่าจะ ลดลงหรือว่ายกเลิกการติดตาม บริษัทที่เกี่ยวกับคริปโต ในณขณะนี้นะครับ อันนี้เพื่อนๆต้องไปทำการบ้านต่อเนาะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของความคิดเห็นจากทางคุณวิลไครเมนเต้กันบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง on-chain Analyst ชื่อดังคนหนึ่งก็ว่าได้นะครับ ก็ได้พูดถึงนะว่าตอนช่วงตอนปี 2013 ที่ Mt. Gox ล่มสลายพังไปเนี่ย กว่า 70% ของยอด volume trade เนี่ย สำหรับ Bitcoin นะอยู่ที่ Mt. Gox ซึ่งในขณะนี้ การเทรดต่างๆของ FTX เนี่ยที่ได้ล่มสลายหรือว่า collapse ลงไปเหมือนกันเนี่ย มีเพียงแค่ 10%เท่านั้นเองนะครับ หมายความว่า Mt. Gox ตอนนั้นทุกอย่างมันไปเทรดอยู่ตรงนู้นเนาะแล้วมันก็ล่มคือ 70%อะ เทรดอยู่บน Mt. Gox แต่ในขณะนี้เขาพยายามที่จะสื่อเห็นว่าเฮ้ย FTX ที่เห็นเนี่ยมันไม่ได้โหดเหมือนตอน Mt. Gox แล้วเขาก็บอกว่าถ้า Mt. Gox ที่มันแบบ much worse เนาะหรือว่าเลวร้ายมากๆเนี่ยเลวร้ายยิ่งกว่าอีกเนี่ย ถ้าผ่าน Mt. Gox ได้เขาก็บอกว่าครั้งนี้ Bitcoin จะผ่าน รอบ FTX ได้นั่นเองนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้เขาพูดถึง Bitcoin เนาะไม่ได้หมายถึงคริปโตนะฮะคริปโตเหรียญอื่นๆเหรียญเล็กๆอาจที่จะ ผ่านไม่ได้อันนี้ก็ต้องยอมรับกันตามตรงเพราะว่าผมคิดว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะต้อง สลายหายไปเหมือนกันนะอันนี้ยังไงก็ต้องระมัดระวังแต่รายใหญ่อย่าง Bitcoin เนี่ยหรือว่าผมคิดว่าอาจจะ top 10 top 10 ก็ยังผมว่าอาจที่จะมีบางเหรียญหายไปเหมือนกันนะ top 10 top 20 ก็ยังไม่ชัวร์เลยนะฮะแต่ก็ถ้าจะชัวร์ๆมากๆเลยก็คงจะหนีไปไม่พ้น Bitcoin นั่นเองนะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีอะไรชัวร์อยู่แล้วเนาะคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของชาร์ตจากทาง Trader Tradegate กันบ้างนะครับก็พูดถึงในเรื่องของ RSI อันนี้เป็นชาร์ต week เนาะถือว่าเป็น time frame ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ทำในเรื่องของตัว bullish divergence ราคากับ RSI แล้วในขณะนี้นะครับเพราะว่าราคาทำ low ใหม่ถูกต้องไหมแต่ตอนนี้ RSI week ยกก้นยกตูดขึ้นนั่นแหละนะครับซึ่งก็สวนทางเป็นไปได้ไหมที่จะเกิดการกลับตัวในเร็วๆนี้เพราะว่าถือว่าเป็น time frame ใหญ่เหมือนกันนะสำหรับ week นะฮะก็ต้องรอดูว่าจะเป็นแบบนั้นหรือว่าจะเป็นหลุมจริงหรือไม่นะครับประกอบกับถ้าเราดูนะฮะ หลังจาก การ halving เนี่ย ครั้งแรกเนาะ26 มัน26 เดือนนะอันนี้ 1 แท่งคือ 1 เดือนนะ26 เดือนก็คือหลุมหลัง halving นะครั้งแรกครั้งที่ 2 29 มัน หลังจากการ halving รอบที่ 2 ก็คือหลุม ครั้งที่ 3 ตอนนี้เราอยู่ประมาณ 30 เดือนแล้วนะครับเพื่อนๆหลังการ halving รอบที่ผ่านมา 30 เดือนแล้วซึ่งก่อนหน้านี้26 เดือนกับ 29 เดือนมันเป็นหลุมแต่นั้นณขณะนี้เราเกินทั้ง26 เกินทั้ง29 แล้ว เป็นไปได้ไหมที่ใกล้แล้วหรือยังที่จะหลุมอีกสักทีหนึ่งนะอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นแบบนั้นจริงหรือไม่นะครับก็ไม่มีใครรู้อนาคตเนาะแต่ที่ผมค่อนข้างชื่นชอบสำหรับตัวชาร์ตก็คือถ้าเราดูในเรื่องของมันเนี่ยแล้วก็ดู MACD เนี่ยเวลาที่ชาร์ตมันบีบเหมือนอย่างที่เสี่ยยักษ์เขาได้พูดถึงบ่อยๆนะว่าชาร์ตมันบีบเนี่ย ก็มีโอกาสที่เป็นแป๊บนึงขอไปก็มีโอกาส ยิ้มได้ใช่หรือไม่นะครับถ้ามันเป็น เนี่ยมันเริ่มบีบเห็นปะตรงนี้มันเริ่มบีบครั้งนี้มันยังไม่บีบนะอันนี้มันยังแบบห่างกันอยู่นะแต่ถ้ามันเริ่มโค้ง เริ่มบีบ ปีหน้าเป็นไปได้ไหมที่มีลุ้นนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูว่าชาร์ตมัน MACD มันจะบีบ หรือไม่นะครับ อันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆหรือว่าคิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรแล้วก็กำลังสนใจอีเวนต์ Blockchain Genesis Thailand ยังไงอย่าลืมนะครับลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะใช้ส่วนลดเข้ม 20 ได้ส่วนลด 20% สำหรับบัตรนะครับเข้าชมในอีเวนท์ที่สยามพารากอนได้เลยนะครับที่พารากอนฮอลล์ชั้น 5 นะครับยังไงไปทักทายไปพูดคุยกันได้เนาะลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบนะครับผมแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการสั่งซื้อหรือว่า support ช่อง Crypto Dog นะครับสามารถที่จะกดปุ่มจอยได้เลยนะสามารถที่จะดูในเรื่องของเนื้อหาพิเศษต่างๆก็สามารถทำได้กดไปที่แท็บ Community นะครับซึ่งได้โพสต์คลิป Exclusive Content ไปก่อนหน้านี้แล้วนะยังไงคิดว่าจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ